สิบปากว่าไม่เท่าได้มาลองเองติดเต๋าวันนี้ขอมาบุกสกาหมูกระทะ
เดอะสกาชวนวิ่งไม่เคยว่างชวนปิ้งย่างว่างตลอด
กินไปกินมาเจอคนมาเดทกันฮะ เอกพานุกับทัพทีมอันแน่คิ้วคิ้วคิ้วแถมวันนี้พี่บี้เข้าร้านด้วยพอดี ผมเลยขอถามถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น
ทั้งคืนเราก็แบบประชุมเครียดกันคุยกันทุกอย่างจนคิดจะแบบจะหยุดร้านเลยด้วยซ้ำ
สวัสดีครับผมติดเต๋าวันนี้นะฮะเราจะมาเยือนร้านหมูกระทะของพี่บี้เดอะสกา ด้านหลังนี้นะครับเราจะมาแสดงความยินดีกับร้านใหม่พี่บี้นะฮะเราก็เลยเอาต้นไม้มาให้นะครับไม่รู้วันนี้จะได้เจอพี่บี้หรือเปล่าว่าคิวแน่นมากเราจะมาชิมหมูกระทะด้วยแล้วก็จะมาเคลียร์ประเด็นดราม่าที่มีเกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะครับถึงพริกถึงขิงถึงน้ำจิ้มถึงหมูกระทะโอ้ร้านนี่แบบว่าสีสันสดใสมากนะแล้วก็อ่าช่วยถือหน่อยช่วยถืออ่าทีมงานช่วยถือหน่อยนี่เดี๋ยวให้โชว์เสื้อนี่ครับดูการแต่งตัววันนี้แต่งมาเพื่อเดอะสกาเลยนะฮะเสื้อแดงนะฮะดีให้ดูรองเท้าอ่าเดอะสกาเขียวเหลืองแดงแล้วก็นี่ชวนวิ่งไม่เคยว่างชวนปิ้งย่างว่างตลอดหิวแล้วตอนนี้ได้เวลากินข้าวเย็นแล้วนะครับบรรยากาศกำลังดีคนเริ่มมากันเยอะแล้วเราต้องรีบไปจองโต๊ะก่อนนะครับผมอ่ะเข้ามาเลยไป โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแล้วนะฮะตอนนี้เสียงดังอาจจะไม่ได้มากนะครับเพราะว่าโต๊ะแขกข้างๆนี้เต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างในเมนูนะฮะอ่านี่ไงสกาหมูกระทะนะครับผมนี่ที่มีประเด็นน่าจะชุดนี้กินเอาตายห้าร้อยหกสิบเก้าบาทเดี๋ยวเราจะสั่งชุดนี้มาเลยเดี๋ยวเราสั่งกันเลยฮะวิธีการสั่งดูจากหลายๆช่องมานะยกธงธงอันนี้นะครับ อ่า มาแล้ว โอเคเห็นแล้วมาแล้วขอสั่งชุดนี้ครับเอากินเอาตายครับแล้วก็ชุดรวมหมูสกาเซ็ต
ได้ครับ
อันนี้รวมผักมาไหม
รวมครับผม
อ๋อชุดนี้คือรวมผักแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็น้ำอัดลมหนึ่งแล้วก็น้ำแข็งถังหนึ่ง
ได้ครับจะ ได้ครับจะได้เป๊ปซี่สองขวด
อ๋อได้แล้วเหรออ๋อรวมมาในชุดอยู่แล้วอ๋อรวมเครื่องดื่มแล้วงั้นสั่งตามนี้เลยครับครับผม
ใช่ครับ ใช่
อันนี้เก็บไว้ ผมว่าทำเลดีนะที่จอดรถก็โอเคแล้วก็ติดถนนใหญ่มาง่ายมากนะครับตรงเส้นวัฒนธรรมสังเกตเห็นง่ายๆเลยอ่ะไม่มีทางเลยเพราะว่าดูจากฉากเขาแล้วเนี่ยโอ้โหสีสันสดใสมากโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอหมูกระทะมาเดี๋ยวคุยเรื่องประเด็นหน่อยประเด็นดราม่าใช่ไหมที่เราเห็นในโซเชียลมีอะไรบ้างนะผักมีดินหมูได้น้อยแต่นั้นเขาเพิ่งเปิดช่วงแรกๆวันแรกๆเลยใช่ไหมที่มีดราม่ากันก็คือว่าเปิดปุ๊บอีกวันหนึ่งมีดราม่าเลยแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้เขาแก้ไขกันหรือยังนะฮะแต่ว่าน่าจะแก้ไขแล้วแหละระดับพี่บี้นี่ขนาดวันจันทร์นะเวลาเลิกงานคนคนแน่นมากรอดูว่าพี่บี้จะเข้าหรือเปล่าก็หวังว่าพี่บี้น่าจะเข้าถ้าเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวไปดึงตัวมาแป๊บหนึ่งมาสัมภาษณ์หน่อยจริงๆก็ไม่เคยเจอพี่บี้มาก่อนเราติดตามผลงานเขาตั้งแต่พี่บี้ cover ที่เขาทรงทำทรงผมแปลกๆอ่ะอ่าแล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆ
ปกติกินหมูกระทะบ่อยแค่ไหน
อย่าถามว่าบ่อยไหมถามว่าไม่กินบ้างหรือเปล่าเดี๋ยว ถ้าไม่ทำกินเองที่บ้านก็ออกไปกินข้างนอกอย่างล่าสุดเราก็ไปหมูกระทะคนรวยมาอันนี้เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีความแตกต่างอะไรกันยังไงบ้าง โอ้ ร้อนๆมาเลย นี่ครับได้มาแล้วนะฮะชุดกินเอาตายนะครับผมก็เห็นโต๊ะข้างๆนะฮะสั่งชุดนี้เหมือนกันเดี๋ยวเราเอาไปเปรียบเทียบกันดูว่าได้เท่ากันหรือเปล่านะ ขออนุญาตนะครับอันนี้เซ็ตกินเอาตายเหมือนกันใช่ไหมฮะ อ๋อโอเคครับผมนี่ครับ พอได้ไหมฮะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าอันนี้เขาจะให้เป็นเซตมาเนาะ นี่ครับเซตหมูรวม มีหมูหม่าล่าด้วยนี่อันนี้ครับหมูคลุกฝุ่นแล้วก็มีหมูทองคำอันนี้นะครับนี่มาลุยกันเลย อ่า นี่ ชิมก่อนชิมอู้ ล้างมือแล้วใส่ผักได้ อ่ามามีน้ำจิ้มอะไรมั่ง อันนี้ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มอ่ามาตรฐานอ่าผักบุ้ง เข็มทองใส่ลงไป นี่ฮะให้ดูผักนะครับสะอาดนะฮะไม่มีติดดินมาเลยนะครับโอเคมาชิมหมูกันก่อนทีเด็ดนะฮะหมูสามชั้น นี่โอ้ยเยอะนะเนี่ย ชิ้นเบิ่มเลยให้ดูกุ้งฮะกุ้งนี้เขาแกะมาแล้วเรียบร้อยแกะมาแล้วเรียบร้อยนะฮะกุ้งตัวนี้ อ่า ย่างไปเลยสองตัว ปลาหมึก ขอชิมน้ำซุปก่อน อ๋อ อืม อร่อยน้ำซุปใช้ได้เลยอ่ะน้ำซุปดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ
แล้วอร่อยไม่อร่อยเนี่ยวัดจากอะไรพี่เต๋า
น้ำซุปก่อนเลยร้านนี้น้ำซุปแบบรสชาติกลมกล่อมจะมีบางร้านที่แบบน้ำซุปหวานๆเราไม่ค่อยไม่ค่อยชอบไงอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะลิ้นใครลิ้นมันส่วนเนื้อหมูก็ให้ดูว่าสะอาดไหมอย่างสามชั้นเนี่ยมีแต่มันมาหรือเปล่าถ้ามีแต่มันมามันก็ไม่ดีไงแต่ถ้ามีแบบเนี้ยคุณภาพหมูแบบเนี้ยโอเคมีทั้งเนื้อกับมันเนี่ยโอเคที่สำคัญเลยคือน้ำจิ้มสังเกตได้เลยว่าร้านไหนน้ำจิ้มอร่อยคนจะแน่นคนจะติดน้ำจิ้มเดี๋ยวจะมาชิมน้ำจิ้มของพี่บี้ด้วยว่าเป็นยังไง ตอนนี้กุ้งได้แล้วกุ้งได้แล้วอุ้ย กุ้งได้แล้วอุ้ย ดูสิครับไม่ต้องแกะเลยหลุดเลยเนี่ยแค่บีบออกเราก็ได้กินแล้วนะ เนี่ย กุ้งเดี๋ยวขอชิมสดๆก่อนว่าเป็นไง นุ่มมาก อร่อย เดี๋ยวที่น้ำจิ้ม นี่เป็นซีฟู้ด อืม ไม่อร่อยนะ ดีอ่ะ ไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากแต่ว่าก็มีความแบบเผ็ดพอดีที่มีข่าวใช่ไหมว่าดราม่าว่าน้ำจิ้มจืดใช่ไหมนี่ว่าตอนนี้เขาน่าจะปรับปรุงรสแล้วนะน่าจะดีขึ้นอ่ะแล้วรสชาติมันก็กลมกล่อมมากขึ้น ชิมเบคอนดีกว่าเบคอนตอนนี้เบคอนบางคนชอบกินแบบสุกนิดหน่อยใช่ไหมแต่ของพี่เต๋าอ่ะชอบกินแบบกรอบๆแห้งๆสีมันจะเป็นแบบทองๆเงี้ย เห็นไหมแบบเนี้ยเด็ดมาก ดูเด้ดูเด้ดูเด้เดี๋ยวขอชิมแบบเปล่าๆก่อน ดีอ่ะเดี๋ยวมาลองน้ำจิ้มตัวนี้จิ้มสูตรนี้สีแดงดู เฮ้ยดมกลิ่นแล้ว น่าจะหวานนะน่าจะหวาน หวาน แต่พอหวานแล้วเนี่ยมันเผ็ดตามมานะกลายเป็นกลมกล่อมทั้งนั้น เฮ้ยเซอร์ไพรส์โอเคเลยอ่ะ เดี๋ยวขอลองกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้าง อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
เต๋าชาว TikTok เขาแนะนำมาว่าให้เอาสองน้ำจิ้มอะรวมกันจะได้สูตรเด็ด
เหรอ
ใช่
โอเค
ลองไหมลองไหม
ไปทำเลย ไหนลองชิมดิ ผสมกันเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ใส่อย่างละครึ่งครึ่งนะชิมหน่อย นี่ จุ่มเข้าไป มันออกกลางๆอ่ะมีความเปรี้ยวของซีฟู้ดผสมกับหวานเผ็ดของน้ำจิ้ม original ของที่ร้านก็ได้ก็แล้วแต่คนอีกอ่ะบอกไม่ได้เหมือนกันว่าชอบยังไงแต่ถ้าพี่เต๋ากินพี่เต๋าชอบแบบแยก เอามาชิมผักกันบ้างดีกว่า โอ้ อุ้ยมีวุ้นเส้นด้วยมีใส่วุ้นเส้นเราชอบกินวุ้นเส้น อ่า เห็นโต๊ะข้างๆแล้วมีหลายๆช่องมาผมคิดว่าวันนี้พี่บี้น่าจะมา เราน่าจะได้เจอพี่บี้ตัวจริงแล้ววันนี้ตื่นเต้นเหมือนเรามาเจอดาราไงมัน อ่ะชิมผักชิมผักนี่ครับเราไม่ปรุงแล้วกินแบบต้มน้ำซุปของที่นี่เลยนะ อร่อยไม่ต้องปรุงแล้วอร่อยมากลองมาตักน้ำจิ้มราดแบบ เส้นสีแดงดีกว่าน่าจะเข้า นี่ โอ้ย สวัสดีครับพี่เอกเจอ Epic Time
ไม่น่าเชื่อว่าพี่เต๋ายังมากินนะ
ทำไมอ่ะ
ร้านใกล้ปิดแล้ว
จริงเหรอ
หยอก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 
เพิ่งมาไม่ใช่เหรอ มากินอีกแล้ว
ใช่เป็นไงรสชาติอร่อยไหมพี่
อร่อยนะ
เฮ้ย
จิ้มโอเคนะวันนี้มาใครบ้างครับ
มาครับทีมสองคนนะเราเรามีมาถ่ายประมาณน่าจะสามสี่ทุ่มเลยพอดีผมเพิ่งถ่ายกับ เอส พี ดี เสร็จแล้วก็มานี่เลยรถมันติด จับติด
พักก่อนพักก่อนนี่งานเยอะนี่กำลังฮอตช่องอันดับต้นๆของประเทศไทย
ไม่หรอกครับไม่เหลือครับ
เธอหมดเธอไป
เอาพริกไม่สามารถเต้นได้
เอ้า ไปทำอะไรมาเขาพริก
ไปเล่นบ้านพี่มากระโดดลงมาแล้วแบบเหมือนกับว่าลูซาบ้ามันหลุดแล้วมันไปชนเอ็นขาดเลย สามเดือนอย่างต่ำ
จริงป่ะ
จริงครับตอนนี้ก็คือแบบว่าดีขึ้นลงน้ำหนักได้แต่แบบว่าอ่ะพูดตรงไม่สามารถยกงออย่างนี้ได้ ใช่มันยังมีความจี๊ดจี๊ดเจ็บๆอยู่
โอ้เดี๋ยวพี่ดูแลทับทิมให้เอง
โอ้ยพี่อย่าเลยผมดูแลได้
อ๋ออ๋อเหรอ
ใช่ผมดูแลได้ครับ
อ่าตับมาเวลาพี่เต๋าไปกินหมูกระทะจะไม่ค่อยย่างจะจุ่มลงน้ำ <laughs> บอกไม่ย่าง นี่จุ่มลงน้ำแล้วก็รอแป๊บหนึ่งสักสิบวิ หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เก้าครึ่งสิบโอเค จุ่มอย่างนี้เลยแล้วก็เราจะได้ตับหวานรสชาติอร่อยจิ้มไหมจิ้มดีกว่าจิ้มซีฟู้ด นุ่มมาก นี่มาชิมกัน อันนี้เป็นหมูหมาล่าอันนี้อยู่ในเซตของชุดรวมสกาเซต อืม กลิ่นหมาล่ามาเลย โอ้โหดีมากเต็มสิบให้สิบเลยเนี่ย แต่อร่อยไม่ต้องจิ้มจิ้มเลยครับอร่อยเลย เราสามารถเติมน้ำซุปได้เองนะครับ อ่ากินต่อ
Happy ไหม
happy มากดูหน้าเลย
นี่นี่ไงข้างหลังข้างหลังพี่บี้สโลแกนเขา
เป็น concept เขาเขาบอกว่ารู้ไหมเวลาเพื่อนๆยิ้มเนี่ยผมก็มีความสุขเลยอ๋อเขาคือ entertainer ให้ความสุขทั้งทำ content แม้กระทั่งหมูกระทะเขาก็ยังให้ความสุขนะหมูคลุกฝุ่นก็จะมีข้าวคั่วใส่มานะครับแต่ว่ารสชาติเป็นยังไงเนี่ยยังไม่รู้เลยเดี๋ยวกินแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อน ก็มีความหอมข้าวคั่วแต่รสชาติยังไม่รู้อ่ะชิมกับน้ำจิ้มนี่ สีแดง โอ้ อร่อยอันนี้คือหมูทองคำ จิ้มกับซีฟู้ดบ้าง เพราะว่าพี่บี้ชอบสีทองรถก็สีทองไม่รู้ตอนนี้ผมทองอยู่หรือเปล่าแต่ว่าหมูยังสีทองเลยหมูทองคำไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนนะที่นี่ที่แรก ปังอืมหมูนุ่มอ่ะอันนี้หมูนุ่มเลย ไม่อร่อยนี่ยอมยอมรับว่าอร่อยมาก อันนี้หมูพริกไทยดำอันนี้แบบ full review เลยนะรีวิวทุกจานอันนี้ขอขอจุ่มจะให้จุ่มซีฟู้ดหรือว่าจุ่มธรรมดาธรรมดา
ธรรมดา
เฮ้ยอันนี้นี่สองอันดีกว่าน้ำจิ้มสองอันรวมกันโอเคโอเคโอเค Are you ready? สวัสดีครับ อืม โอ้ยพริกไทยเตะจมูกเลยโอ้ ดีมากปลาหมึก ซีฟู้ด ฉ่ำๆเลย อร่อยมาก ตอนนี้เราชิมทุกอย่างแล้วไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วเดี๋ยวเรารอดูพี่บี้ว่าจะมาถึงกี่โมงเดี๋ยวให้ของขวัญแล้วก็สัมภาษณ์พี่บี้ก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
พี่บี้สวัสดีครับโอ้โหวันนี้เอาต้นไม้มาให้ด้วยนี่ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
แสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสงทองนะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยครับพี่บี้ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ค้าขายดีครับผม
ครับขอบคุณมากครับว่าสว่ยมากเลยครับผม
นี เดี๋ยวขอเชิญพี่บี้มานั่งคุยด้วยแป๊บนึงได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
โอเคครับสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับผมจังหวัดหยังครับ
ไอ้บี้นี่ ผมคนกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ผมคนกระนวนครับ
กันนวลกันนวลนี่ขอนแก่น
กาฬสินธุ์
ฮะ
นั่นบอกยางตลาดรู้จักไหม
ยางตลาดรู้จักพี่บ้านพี่เหรอยางตลาด
ใช่ครับ
เอ้าคนบ้านเดียวกันตัวนี่ได้เจอตัวเป็นๆสักทีติดตามมานานตั้งแต่
ครับผม
cover
อ่า
ผมเป็นแฟนครับเลย
โอ้ขอบคุณครับ
มีโอกาสอยากกินหมูกระทะร้านได้
ครับผม
แต่ก็โอ้ยเห็นดราม่าครับก็เลยอยากสิมาลองเบิง
ใช่ ดูได้ตัวเอง
แมนแต่ว่าตอนนี้ปรับปรุงมาแล้ว
อ่า ใช่ครับ
แก้ไขหมดแล้วตั้งแต่วันวันแรกที่เปิดร้านมาเจอดราม่าเลยใช่ไหมพี่
วันแรกเลยครับวันแรกก็เจอเลย
แล้ว แล้วแก้นานไหมพี่เวลา
วันถัดมาทั้งคืนเราก็แบบประชุมเครียดกันคุยกันทุกอย่างจนคิดจะแบบจะหยุดร้านเลยด้วยซ้ำแก้ก่อนแบบสามวันอะไรเงี้ยแต่แบบแต่ก็เหมือนกับบางคนมันเขาก็อยากรอที่จะมากินอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ได้ไม่เป็นไรก็วันถัดมาตั้งแต่เช้าเราก็เริ่มมาดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคนคอมเมนต์เกิดอะไรขึ้นบ้างเราก็เข้าปรับค่อยๆปรับให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
เฮ้ย อ่า ครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าโอเคมากทั้งน้ำจิ้มผักแล้วก็เซตที่แบบว่ามี
เนี่ยพอพอเต๋าพูดอย่างนี้เว้ยไม่จะกลายเป็นว่าอวยผมแหละ
อ่า อ๋อ ไม่ได้อวยอันนี้พูดจริงแต่ช่องช่องอีพิคามเนี่ยอาจจะอวย
ไม่รู้จะพูดยังไง เหรอ
อะไรได้
ยอมยอมยอมอร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมากหัวหน้าอยู่ไงพี่ลองปิดพี่บี้หนีดิ ว่าไม่อร่อยไม่อร่อยไม่อร่อย
อ่าช่องอื่นอาจจะถามนะช่องนี้ขอถามอีกว่าทำไมถึงอยากเปิดร้านหมูกระทะ
เออ เออทำไมต้องบอกนะแล้วก็คอนเทนต์ผมไม่ได้แบบว่าเป็นสายกินด้วยนะ
เออ
เออแต่จริงๆมันมันมาจากที่เราชอบจริงๆเราก็มาคิดกันว่าตอนที่เราเลิกกองเราแบบทำงานเสร็จเลยก็ชอบไปไปหาร้านหมูกระทะกินเอออยู่ที่สตูเราก็แบบเอาสั่งหมูกระทะมากินนะแต่มันมีครั้งหนึ่งที่แบบผมได้ลองทำน้ำจิ้มกันกินกันเองก็รู้สึกเฮ้ยมันอร่อยก็เลยแบบเอ้ยมีปิ๊งไอเดียมันมีคนพูดขึ้นมาว่าเอ้ยพี่ไม่ลองเปิดร้านหมูกระทะเลย
อ่า อ๋อ อ่า อ่า
ก็แบบเฮ้ยฉุกคิดแล้วเออว่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มหาข้อมูลเรื่องการทำร้านครับ
ทำเลได้มายังไง
ทำเลจริงๆเราก็มองหาเนาะในพื้นที่กรุงเทพแหละตรงไหนที่แบบกลางเมืองหน่อยเราก็อยากให้แบบมาง่ายอ๋อมันอยู่ใกล้สตูเราด้วยมันไม่ไกลมากของเราอยู่
เออ ครับ ใกล้ใกล้ออฟฟิศ
ใช่ออฟฟิศเรา
เอกบอกว่ามาร้านหมูกระทะบ่อยกว่าเข้าออฟฟิศ
โอ้ยปัจจุบันก็มามาบ่อยมาก
มาบ่อย
มันคือการเริ่มต้นเราก็อยากที่จะแบบเออเจอปัญหาไหนอ่าได้คุยกับลูกค้าได้เช็ค get feedback เราก็เอามาแก้แล้วก็พัฒนาจนอยากให้มันดีขึ้นดีขึ้นที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ครับ อ่า เหมือนคอนเซ็ปต์ข้างหลัง รู้ไหมเวลาที่เพื่อนๆยิ้มเนี่ยผมโคตรมีความสุขเลยว่าตรงกับพี่ๆจริงนี่เพิ่งได้เจอครั้งแรกนะเจอกันครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจแล้วก็มีน้องๆมาให้กำลังใจเต็มไปหมดเลยแล้วก็ลูกค้าเต็มเลยดีใจขอให้รวยๆ
<laughs> โคตรมีความสุขเลย <laughs> ใช่ครับ ครับผมขอบคุณ
เปิดหลายๆสาขาเลยได้เด้อ
ครับ
ถ้ามีโอกาสอยากสิขอไปท้ายสตูนั้น
โอ้ได้ครับผม
โอ้ยขอบคุณ
มาทำคลิปด้วยกันได้ครับผม
โอ้ยพี่พี่พูดแล้วนะไม่รบกวนพี่พี่นะครับวันนี้ก็ให้พี่พี่ฝากร้านหน่อยฝากร้านฝากร้าน
นะครับยินดีครับ ครับผม ได้ครับ ก็ ก็ฝากร้านครับผมก็หลังจากที่เจอปัญหาต่างๆผมก็พยายามปรับปรุงและพัฒนาเนาะอยากจะให้มาลองกินนะครับไม่อยากพูดเยอะผมผมก็กลายเป็นว่าพูดมันก็จะเป็นพูดในมุมตัวเองนะก็อยากให้แบบมาลองดูนะครับก็ตั้งใจทำก็อยากให้ทุกคนได้กินหมูกระทะที่อร่อยแล้วก็ได้ได้เจอบรรยากาศดีๆหมูกระทะดีๆครับผม
ครับ ครับ อ่า ได้ครับ ครับ ครับผมนี่เพลงที่นี่ก็เพราะด้วย
<laughs> ครับผม
โอเคครับขอบคุณพี่ๆมาก
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ แต่งตัว
เฮ้ย ว่า
เดอะสกา
ต้องเติมแล้ว
<laughs> ยังยังไม่กลับครับเพราะว่าเราเนี่ยรอเมนูนี้ครับผมเป็นเมนูที่เต๋าชอบมากคือการเอาไข่เนี่ยมาตอกใส่น้ำซุปข้นๆตอนที่ใกล้จะหมดแล้วนะฮะน้ำซุปมันเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นมากนะครับเราก็ตอกไข่ลงไปแล้วก็รอให้มันสุกแล้วเราก็จะตักมาอย่างนี้นะครับ นี่เป็นเมนูไข่ตุ๋นนะฮะ นี่ใส่ข้าวโพดเข้าไปแล้วก็มีวุ้นเส้นด้วยนะฮะนี่เป็นไข่ตุ๋น ให้ดูชั้นก่อนให้ดูชั้นก่อน ที่ถือนานๆไม่ใช่อะไรนะรอให้มันหายร้อนก่อน ไปครับ โอ้ เป็นไข่ตุ๋นที่อร่อยมาก เอาจริงนะอันนี้มุมมองจากคนที่เป็นลูกค้าจากคนที่ชอบกินหมูกระทะบอกเลยว่าอาหารดีหมูดีน้ำซุปดีน้ำจิ้มดีทุกอย่างดีหมดเลยนะฮะสถานที่ก็ดีทำเลตอนนี้คือแบบโปร่งโล่งซึ่งมันดีกับร้านหมูกระทะมากๆนะครับที่จอดรถมีห้องน้ำสะอาดที่สำคัญคือเขาก็ปรับปรุงในเรื่องของการคุณภาพอาหารนะแล้วก็ผักที่บอกว่ามีข่าวดราม่าต่างๆนานาตอนนี้ดีหมดแล้วอยากจะให้ลองมาชิมกันดูนะครับที่ร้านสกาหมูกระทะก็อยู่ตรงเส้นวัฒนธรรมตรงพระรามเก้านะฮะก็ search ได้เลยนะครับผมสกาหมูกระทะก็จะเจอเลยครับเดินทางสะดวกมากนะฮะอยากจะให้มาทานกันนะครับร้านก็เปิดตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมงนะฮะพี่เต๋ารับประกันว่าถูกปากพี่เต๋าอร่อยจริงๆนะครับผมอยากให้มาลองกันนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เดอะสแน็คเดี๋ยวจะไปเยือน
ผมจะเฝ้ารอวันที่พี่มาหาผมพี่เต๋า
เหรอ
ผมจะเฝ้ารอทุกวันทุกคืนทุกวินาทีเพื่อรอพี่
ได้ โอเค
ผมขอท้าเลย
ท้าอะไรฮะ
ตีกอล์ฟ
โอ้ยโอเค
ใครแพ้ปิดช่องเดี๋ยวรอดูในช่องเดี๋ยวนะเลยแพ้ปิดช่องเลยเป็นไงใจใจ
อ่ะ โอเค ใจใจ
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 รอดูโอ้แม่งไม่มีงานทำเลย
รอดู